นายรำเราได้ ผ่อนคลาย เดี๋ยวพักผ่อนสักครู่หนึ่ง ตอนที่เราซ้อม แดดมันแห้งโพด แดดแห้งจังหน่อย แต่ว่าปอดไปปอดมา ไข่แน่อยู่ลมเย็นสวยๆบ่หอดวันไหน ยังไม่จบนะครับ นางรำ เดี๋ยวให้พักอีกสักครู่หนึ่ง นะครับดื่มน้ำดื่มท่าหลายๆท่านตอนที่ผมเห็นบรรยากาศเมื่อสักครู่ก็ถือว่างามคือฟ้อนน่ะสวย นะครับแต่ว่า พื้นที่แน่นเกินไป แน่นเกินไป บางจุด ก็ไม่ตรง จังอุบลละทั้งนี้ตรงไปอยู่ดิ ไปจะข้าวหนึ่งผู้ฟอดอยู่ทางหลังจังไหนจังโฟโลออกมา คือมาฟอดน้ำปู ในแถว ฟอดไปฟอดมาอยู่ในเจ้าของผู้เดียว คือมาตรฐานเลย ไม่เข้าใครมาสัก มาคนเดียวเป็นศิลปินเดียว แนวแต่เถอะ ให้ดูแนวดูแถวนะครับ เราต้องดูแถวคนข้างหน้านะครับ อ้าวเข้าแถวครับกลับเข้ามาแถวนะครับกลับเข้ามาแถว ดื่มน้ำเสร็จแล้วเข้ามาอยู่ในแถวนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดแถวใหม่ว่าหันมันแน่นหมดเนาะ แน่นไปเนาะ เมื่อสักครู่ผมไม่รู้ว่ามีกี่แถวเดี๋ยวจะปรับแถวใหม่ ให้แต่ละถนน ยืด แขนออกสองขา แม่น ว่าหันแขนเดียวแน่นโหดแล้วเราจะปรับแถวใหม่ ฟอดอยู่ทั้งเสร็จละ คนละคนก็จะนกครับ แต่บุญละคนก็เต้นจังไหนผมไปแต่มือขาผมไป คือฟอดได้เสด็จเลย ผมกังเงินอยู่ยุ่งสิไหม อยู่แต่นกเพนกวินอยู่ไหม เอาปะเอาขาคือว่าไปได้แขน แล้วปนันกับฟอดแล้วเขาได้จบว่าจบ อัจฉริยะอีกแล้วเมืองขอนแก่น แล้วแท้ดอก มาที่นี่เอาไหม มันแน่นโพดว่างั้น อ้าวจัดแถวครับน้องอาชีวะยืดแขนนะหัวแถวยืดเลยยืดออกสองข้างอ่ะจัดไปเราจะจัดแถวใหม่นะครับเพราะดูแล้วเมื่อสักครู่แน่นเกินไป แถวหน้าของเทศบาลโรงพยาบาลขอนแก่นจัดแถวเลยครับยืดแขนออกสองข้างครับยืดออกครับ อาชีวะด้วยครับยืดออกครับ ยืดครับยืดแขนออกให้สุดครับเราจะจัดแถวใหม่ใครเป็นแถวแรกใครแถวสองเอาแนวได้เป็นละ แต่หัวแถวกันยังไม่ตรงกันอยู่ไป สูงที่ว่ามัน เดี๋ยวข้างหลังให้ดูข้างหน้า เอาขยับขึ้นมาครับไม่ได้แถวกัน ยืดแขนนะครับยืดออก หันหน้ามาทางนี้ก่อนครับหันมาทางนี้ก่อน หันหน้ามาทางเวทีกลางก่อนนะครับเดี๋ยวพิธีกร คือถ้าแถวมันแน่นให้ตัดออกเลยนะครับเนี่ยด้านหลังนี่ครับขอเจ้าหน้าที่น้องๆถ้ามันแน่นนะครับถ้าน้องไม่รักษา กติกาด้วยกัน มันจะไปไม่ได้ ถ้าน้องไม่ฟังคำสั่ง นะครับถ้าน้องไม่ ปฏิบัติตามแนวทางนะครับแถวข้างหลังเขาก็จะมั่วไปหมดนะครับเพราะเรามั่ว นะครับน้องฟังคำสั่งด้วยนะครับ ผมกำลังจะบอกว่า ยืดแขนออกนะครับ ยืดครับยืดแขนออกก่อนครับยืดออกด้านข้างก่อนนะครับข้างหน้ายืดให้สุดครับ ยืดให้สุดครับ ครับส่วนอาชีวะถ้ายืดแล้วชนตัดแถวออกครับ ตัดได้ไหม ท่านผอ.นาวีลองดู นะครับตอนนี้หันหน้ามาทางนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งหันไปทางอื่นหันมาทางนี้ก่อนผมกำลังจะเช็คแถวว่าด้านข้างชนกันไหม ข้างหน้า ตรงกันหรือยังครับ ตอนนี้ยังไม่ตรงกับแถวนี้ค่อนข้างแน่น ลองดูครับ ตอนนี้ปัญหาเกิดเพราะแต่ละคนไม่ยอมขยับ เอายังไงดีครับ ท่านขยับไม่ตรงคนข้างหน้าครับขอความร่วมมือในความเมตตาครับท่านครับ อ่อนวอนล่ะ เสื้อกันเนี่ย นอ มันคือลุงอุ้มอยู่เนี่ย แถวตรงนี้นี่น้องผู้ชายเนี่ยใครก็ได้ครับช่วยสะกิดน้องเขาหน่อย มันไม่ตรงคนข้างหน้าเลยแล้วแน่นมากครับตรงนี้ ถ้าไม่ได้จริงๆตัดแถวออกนะครับ เช็คหัวแถวให้หน่อยครับ นี่อยู่ใกล้ๆนี่เองนะไม่ได้ไกลนะนี่ ไม่ได้ไกลเลยนี่อยู่ใกล้ ยืดออกจะได้ไม่แน่นอาชีวะแน่นมากครับตอนนี้ยืดออกไปเลยครับ ทีนี้เริ่มสวยแล้วนี่ครับดันออกไปเลยครับดันออกไปเลย ตอนนี้เริ่มสวยขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยดูแถวให้นะครับ ดันออกไปให้สุดนะครับ ตอนนี้ ขออนุญาตใช้เวลาอาชีวะครับดันออกไปอีกครับ เดินไปนะครับดันออกไปอีกเมื่อสักครู่มันแน่นไปนะครับมีเจ้าหน้าที่ ฝ่ายควบคุมนะครับความพร้อมบอกว่าแต่ละแถวที่แน่นเกินไปนะครับทำให้จังหวะฟ้อนออกมาไม่สวยงาม ดันออกไปอีกครับ แถวนี้ครับดันออกไปให้สุดนะครับยืดแขนไว้ก่อนครับยืดไว้ก่อนครับ ยืดไหมครับผมจะได้รู้ว่าแถวไหนไม่ยืด นะครับจะได้มองออกถ้า มันซ้อนกันรบกวนครับท่าน เปลี่ยนแถวครับ ไปอยู่อีกแถวหนึ่งครับ นะครับไม่ซ้อนแถวกันครับเจ้าหน้าที่ช่วยด้วยครับขอบคุณครับ ดันออกไปอีกครับ ดันออกไปอีกก่อนนะครับ ตอนนี้อาชีวะกำลังจะ เรียบร้อยเพราะว่าดันไปสุดแขนแล้วนะครับตอนนี้สวยแล้วครับโซนนี้นะครับพอเราดันออกด้านข้างตอนนี้จะเริ่มสวยแล้วครับ สายหันอีกครับสายหันอีกสายหันอีก ดันดูครับ ยืดแขนดูครับตรงคอคนละหน้าไหมดู ตรงกันไหม ดูครับ สายหันอีกครั้งหนึ่งครับสายหันอีก แต่ละแถวเริ่มดีขึ้นแถวนี้เริ่มดีครับมองทะลุแล้วทีนี้สวยงามครับขอบพระคุณมากนะครับ จะมีถนน น้องๆเข้าแถวครับสุดละ ตอนนี้รูปแถวสวยงามมากครับ เป็นแนวแล้วครับทีนี้ ขอบพระคุณมากครับเมื่อสักครู่นะครับรูปแบบแถวค่อนข้างที่จะแน่น ค่อนข้างที่จะแน่น ช่างภาพท่านใดอยากเก็บภาพด้านบนนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเราจะให้ เวลาท่านคือหนึ่งรอบในช่วงนี้พอช่วงจริงนะครับเราจะ ให้พื้นที่ตรงนี้สำหรับนางรำครับนางรำพร้อมบ่ พร้อมบ่ เมื่อยวะล่ะ เมื่อยเนี่ย บ้านบ่เมื่อยปะนี่ ธรรมดาครับ1 ปีมีครั้งปีนี้ครบรอบ227 ปี อธิษฐานเอาเด้อ อย่าใส่หลายมันเสียอัน ท่านพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเชิญ หันหน้าเข้าทางศาลหลักเมืองนะครับ
บัดนี้ข้าจักย่อมือน้อมจอมคำองค์ประเสริฐนบน้อมนิ้ว ถวายขึ้นวางเสียน มือ10 นิ้วตาเทียนทองดวงประทีปน้อมพระไตรรัตน์แก้วตนเจ้า หนอพระธรรม ให้น้องบ่เลือน ว่าขอพรองค์พระ ให้เฮา ในเมืองบ้าน ลูกหลานของไทยเจ้าอยู่มหิสา ทั้งเจ้าก็หลักเมือง ให้เมือง มฟ้า ขอสุมาคุณตนเจ้าผู้เฮาปางสางก่อ พระนครศรีบริรักษ์นั้นนอ ได้มาก่อแผงบ้านแต่นั้นเขาได้อยู่ดี มาถึงกาลบัดนี้สิน้อมทรงบูชา ดวงมาลาพวงหอม อ่อนละนวยกันด้วยทอน
ตอนนี้ทุกแถว สวยงามมากครับเป็นแนวให้รักษาแนวแบบนี้ไว้นะครับ สวยงามมากครับ นี่ครับให้รักษาแนวแบบนี้ไว้ครับ สวยงามมาก
ขอนแก่นถิ่นลำแคนดินแดงหลอกคูณพุทธศาสตร์ร่มเย็นไพบูลย์จึงรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์ พระธาตุทับแก่นและสิโรดมงามสมบูรณ์กันเมืองแก่นนครมาก่อนฟ้ากันคุณสร้างนั้นสวรรค์สร้างมา ขอนแก่นชุ่มช่ำแดนด้วยลำน้ำชีลำน้ำพองลองนารี ลำน้ำเทินวังเวินมัจฉา ชาวบ้านเพาะปลูกเพาะสวยร่ำรวยข้าวปลาสถาบันการเรียนลำหน้าเพื่อเรื่องขายค้าอุตสาหกรรม โอ้ยโอ้ละนอ ไทยขอเมืองขอนแก่นฟังเสียงแคนเป็นแฟนหมอลำนุ่งผ้าไหมมัดหมี่ปั้นข้าวจี่ลำลงส้มตำ มีเสี่ยวฮักห่วงใยมีหวานใจเพียงผู้งาม ขอนแก่นแดนลุยแดนดินเสรี อีสานงามคนน้ำใจดี มีวินัยเทิดไทยคูณคำ ตกหน้าสงกรานต์ดอกคูณบานเรื่อเหลืองดังคำเพลงหมอแคนเขาคอหมอลำม่วนใจล้ำเมืองแดนดอกคูณ โอ้ยโอละนอ ค่อยขออยู่เมืองขอนแก่น ฟังเสียงแคนเป็นแฟนหมอลำ นุ่งผ้าไหมมัดหมี่กินปั้นข้าวอีลาบก้อยส้มตำ มีเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงมีสาวแก้มแดงขอคู่อยู่นำ ขอนแก่นแก่นนครนครแห่งสามสีสร้างงามเรื่องราวโบราณชาวบ้านใจดีมีคุณธรรมล้ำ ดอกคูณเหลืองบานยามหน้าสงกรานต์เป็นสีแห่งธรรม มวนเสียงแคนเขาคอหมอลำอยู่คุณพาผู้แดนอีสาน โอ้ยโอละนอค่อยขออยู่เมืองขอนแก่น ฟังเสียงแคนเป็นแฟนหมอลำ นุ่งผ้าไหมมัดหมี่กินปั้นข้าวอีลาบก้อยส้มตำ มีเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงมีสาวแก้มแดงขอคู่อยู่นำ ขอนแก่นแก่นนครนครแห่งสามสีสร้างงามเรื่องราวโบราณชาวบ้านใจดีมีคุณธรรมล้ำ ดอกคูณเหลืองบานยามหน้าสงกรานต์เป็นสีแห่งธรรม มวนเสียงแคนเขาคอหมอลำอยู่คุณพระผู้แดนอีสาน
ผ่านไปพยายามรักษาแนวไว้ครับแถวนี้ของน้องๆอาชีวะ ดูแถวด้วยครับ
เทอุพลาสา สะแหงแทนลวงดึงจองสองกันและสังคมมอง พอเป็นเสียวกันนั่นละนา เพื่อนนา นับนับนับเพื่อนนาสองมองตาแล้ว ใจจะมาให้คู่แท้ เสียว เสียวคือมิตรแท้จริงหนาวพระสมาเรียสุภาธมิตร ท่านตรัสไว้มีสี่ชนิด คือหนึ่งเสี่ยวอุปการะคุณสองเสี่ยวคอยเกื้อหนุนร่วมสุขร่วมทุกข์สามเสี่ยวแนะประโยชน์แนะบาปบุญ คุณโทษที่ฮักใครใหญ่ดีเสี่ยวมีน้ำใจ สายไฟผูกแขนเหนียวแน่นด้วยมนต์อาถรรพ์ ผูกข้อมือพลันสองคนก็เป็นเพื่อนตายหญิงรักหญิงชายฮักชายมิใช่มุ่งหมายในเมถุนธรรมแต่อุปถัมภ์ด้วยบริสุทธิ์ใจ ขอพรจบมนต์คาถาเอิ้นขวัญเสี่ยวมามาสุภาพันธ์เงินเทพไทยเทวะขอเอิ้นมาพลันนำมาเป็นพยานพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติมิตรเพียงกายสมัครสมานและสักที เสี่ยวสองเลิกของเกี่ยวซาบซึ้งคุณค่า สองเสี่ยวจงรักกันนานถึงไว้ชีวาญาติ พันสองเสี่ยวจงเป็นคู่ขวัญรักกันแทนกันตลอดมา คำว่าเสี่ยวเสี่ยวนี่เคยมีคนไทยจากถิ่นไกลเว้า ลูกอีสานเลย บักเสี่ยวด้อยพัฒนา ที่ย้อนว่าเขาบ่ฮู้ เสี่ยว เดี๋ยวนี้เขาฮู้แล้ว ว่าเสี่ยวแม่นเพื่อนตาย
โอเค ก็เดี๋ยวรอบนี้ใกล้ใกล้กว่าเดิมเนาะนะ
ได้เลยจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับตามสบายครับ
ต่อเนื่องนะครับ พยายามรักษาแนว รักษาตำแหน่งตัวเองไว้ครับ ถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ตรงแถวก็จัดแถวใหม่ครับเนี่ยตรงนี้คนซ้อมขึ้นมาก็จะมีปัญหาอยู่นะ ดูแถวนะครับ ดูแถว
ขอเชิญน้องมาเที่ยว
เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับ ม่วน เดี๋ยวรอบนี้เราจะมีซ้อม โคเวอร์แดนซ์ด้วยครับ มา เอาเพลงมา ให้น้องๆ ได้เต้น